สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ วันนี้มีล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ เข้ามาใหม่แล้วนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง ยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบสี่ นะคะ นี่ เส้นสีชัดเจนนะคะ ตอนนี้หาหายากมากๆเลยนะคะ <laughs> สำหรับ Isuzu ขอบ สิบหก นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ นี่ ได้มาใหม่นะคะ หนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ แวะมาที่ร้านนะคะ ติดตั้งฟรีนะคะ สามารถนำล้อเก่าล้อเดิมนะคะ มาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ Isuzu Mu X นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบสี่ เหมือนกันนะคะ ยางใหม่ป้ายแดงนะคะ นี่ นี่ ตุ่มเส้นสีหน้ายางนะคะ ชุดนี้ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดจะส่งได้ทั่วไทยจ้า ชุดนี้ก็เป็นล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu นะคะ ขอบ สิบแปด เหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ Isuzu D-Max ขอบ สิบแปด นะคะ จะมาพร้อมกับยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปลายปี ยี่สิบสี่ เช่นกันนะคะ นี่ นี่ เส้นสีนะคะ ชัดเจนนะคะ ชุดนี้ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดจะส่งได้ทั่วไทยจ้า แล้วก็จะมีล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ Isuzu ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางใหม่ป้ายแดงนะคะ Bridgestone สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบห้า นะคะ นี่ชุดนี้เป็นยางปี ยี่สิบห้า นะคะ นี่เส้นสีชัดเจนเหมือนกันนะคะ ชุดนี้ นี่ ชุดนี้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบห้า นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็จะมีเป็น ป้ายแดงนะคะ Fortuner ตัว Leader ขอบ สิบแปด นะคะ จะมาพร้อมยาง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบสี่ นะคะ ชุดนี้ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ แล้วก็จะมี ล้อใหม่ป้ายแดง Ford นะคะ Everest Sport นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางใหม่ป้ายแดง Goodyear สองห้าห้า ห้าห้า ยี่สิบ ปี ยี่สิบสี่ นะคะ ชุดนี้ ราคา สองหมื่น บาทนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ